สวัสดีแฟนมวยทั่วประเทศนะครับ ช่องทีเด็ดมวยไทยขอนำเสนอการวิเคราะห์วิจารณ์ก่อนเกมการแข่งขันของศึกเพชรยินดีพรีเมียม ประจำวันพฤหัสบดีที่ 19 มิถุนายน 2568 นะครับศึกเพชรยินดีพรีเมียมแข่งขันกันที่เวทีมวยราชดำเนินเริ่มแข่งขันกันในเวลา 18 นาฬิกา แล้วก็จะมีการถ่ายทอดสดทางช่อง True for You ช่อง 24 ควบคู่ไปกับพรายทีวีนะครับเริ่มถ่ายทอดสดในเวลา 18 นาฬิกานะครับ ไปดูกันที่คู่แรกของการถ่ายทอดสดครับพิกัด 106 ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างตวงเพชรพานทองยิม เจอกันกับวันชนะมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง ตวงเพชรนะครับรุ่นน้องมวยกำแพงเพชรซ้อมเกียรติฉัตรชัยอายุ16สูง168 เป็นมวยเข่าบูดูดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินเตะเดินต่อยนะครับวงในมีปั้มตีมีขวางหน้าแทง มีฮึดตลอดครับล่าสุดแพ้คะแนนแสงมรกตพรบุญในศึกมวยมันสนั่นเมือง 8 เมษายน 68 ต่อ 105 ปอนด์ แล้วก็แพ้คะแนนยอดขุนเดชสอเป็นบุญในศึกมวยมันสนั่นเมือง 11 มีนาคม 68 ต่อ 105 ปอนด์ส่วนคู่ชกวันชนะมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง รุ่นพี่จากชัยภูมิอายุ 20สูง172มราชภัฏหมู่บ้านจอมบึง เป็นมวยขวาประเภทจังหวะฝีมือ อาวุธครบเครื่องมีทุกลูกนะครับเตะขวาต่อยขวาแรงวงในปั้มตีดีหมัดศอกอันตราย กระดูกประสบการณ์ดีกว่ารูปร่างดีกว่า ล่าสุด ชนะคะแนนเขตตะวันมกช สุพรรณบุรีในศึกมวยมันสนั่นเมืองต่อ107 ปอนด์แล้วก็แพ้น็อกยก4 Power Bank ชอนันไฟนอลในศึกมวยมันสนั่นเมือง 18 กุมภาพันธ์68ต่อ105 ปอนด์คู่นี้นะครับกระดูกความเก๋าประสบการณ์อยู่ที่วันชนะส่วนตวงเพชรนะครับจะได้เปรียบในเรื่องของหน้าเสือสภาพแวดล้อมมุมมองผมผู้ชนะน่าจะเป็นวันชนะมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเก๋าเกมกว่ากระดูกประสบการณ์ดีกว่า รูปร่างได้เปรียบจะชนะตวงเพชรพานทองยิมครับ คู่ 2พิกัด115 ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างเพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมิกับซุปเปอร์แมนศิษย์ดรชันชัยพิกัด115 ปอนด์ เพชรพยัคฆ์นะครับนักมวยจากสุรินทร์ซ้อมที่สามารถพยัคฆ์อรุณยิมอายุ 19สูง165 ก็เป็นมวยซ้ายฝีมือครบเครื่องเตะตั้งขวางคาดีเหลี่ยมตัวดีดักเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงกดแขนดันแทงดีอาวุธมีทุกลูก ล่าสุดชนะคะแนนซูเปอร์แมนศิษย์ดรชันชัยในศึกเพชรยินดี 15 พฤษภาคม 2568 ต่อ115 ปอนด์แล้วก็ชนะน็อกยก 3นำเจริญบุรณามวยไทยในศึกเพชรยินดี 17 เมษายน 68 ต่อ115 ปอนด์ส่วนคู่ชกซูเปอร์แมน ศิษย์ดรชาญชัย นักมวยรุ่นพี่เก๋าเกมกระดูกดีจากชัยภูมิอายุ 24สูง168 ซ้อมมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงเป็นมวยขวานะครับประเภทบู๊ดุดันขยันออกอาวุธเปิดเกมเดินเตะขวาต่อยขวาต่อยหมัดแม่นคมวงในนะครับล็อกลัดเด้งตีดี มีหมัดมีศอกเสริม ล่าสุดสะดุดแพ้ 2 ครั้งซ้อนแพ้คะแนนเพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมิในศึกเพชรยินดี แล้วก็แพ้คะแนนใจสิงห์ ลูกเจ้าแม่ไสทองในศึกเพชรยินดีนะครับมาเจอกันใหม่ ผมก็ยังผู้ชนะผมก็ยังไปมองไปที่ตัวเดิมเพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมิจะย้ำแค้นชนะซุปเปอร์แมนศิษย์ดรชันชัยครับ แล้วก็คู่ 3 คู่รองน้องคู่เอก พิกัด 119 ปอนด์พิกัด 114 ปอนด์เป็นการเจอกันระหว่างหยกมงคลเกียรติทรงวิทย์เจอกับล้านกล้าเกียรติชัยยุทธคู่นี้เป็นการรีแมตช์แก้มือกันหยกมงคลเอาชนะมาได้ในไฟต์ล่าสุดครับหยกมงคลมวยอุบลอายุ 16 สูง 172 ที่ค่ายมวยอึ่งอุบล เป็นมวยเข่ารูปร่างโครงสร้างดีสูงยาวนะครับประเภทเปิดเกมเดินหน้าท้าดวลชวนทะเลาะเตะขาเจาะยางต่อยหมัดแรงเตะขวาต่อยขวาดี วงในมีขวางหน้าแทงยัดไส้นะครับมีปั้มตี มีหมัดมีศอกเสริมหัวจิตหัวใจดี ฟอร์มดีมีอนาคตหน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดี ล่าสุดก็ชนะคะแนนล้านกล้าเกียรติชัยยุทธในศึกเพชรยินดี 22 พฤษภาคม 68 ต่อ 114 ปอนด์แล้วก็เสมอกับเพชรสีแดงสิทธิ์เจริญทรัพย์ในศึกเพชรยินดี 27 มีนาคม 68 ต่อ 115 ปอนด์ส่วนคู่ชกคู่ปรับเก่าล้านกล้าเกียรติชัยยุทธนักมวยรุ่นพี่จากปัตตานีอายุ 23 สูง 172 เกียรติชัยยุทธเป็นมวยจังหวะฝีมืออาวุธครบเครื่องนะครับดักเตะดักต่อยแรง วงในมีขวางหน้าแทงตั้งกำแพงคามีหมัดมีศอกมีทุกลูกนะครับเหลี่ยมตัวดี กระดูกประสบการณ์ดีกว่า แต่ว่าเพิ่งจะแพ้มาล่าสุดแพ้คะแนนหยกมงคลอึ่งอุบลในศึกเพชรยินดีก่อนนั้นก็ ชนะคะแนนเพชรบันดุงเทคโนโลยียะโสธรในศึกมวยมันวันศุกร์คู่นี้ครับหมายแก้มือกันผมผู้ชนะผมยังมองไปที่ตัวเดิมหยกมงคลเกียรติทรงวิทย์ตัวนี้ดูดีมีอนาคตนะครับจะชนะล้านกล้าเกียรติชัยยุทธครับ และก่อนจะไปว่ากันที่คู่เอกฝากสปอนเซอร์ใจดีผู้สนับสนุนหลักของทางช่องเรา มวยพักยก 118 ครับ มวยพักยกระบบอัตโนมัติ มวยพักยกราคาสนาม เปิดให้แฟนบอลมวยได้ลุ้นได้เชียร์ทุกวันทุกช่องทุกเวทีบริการดีมาตรฐานมั่นคงปลอดภัยเล่นง่ายออกตัวได้ทุกยกนะครับ สนใจอยากเป็นสมาชิกก็แอดไลน์ไปที่ @py118 @py118 มีแอดนำหน้าด้วยมวยพักยก 118 ครับ มีโปรโมชั่นคืนยอดเสียให้สมาชิก 5%ทุกท่านทุกคนทุกสิ้นเดือนด้วยนะครับสำหรับมวยพักยก 118 ครับขอบคุณด้วยครับ คู่เอกนะครับสัปดาห์นี้เป็นการเจอกันระหว่างพรพิทักษ์สจรุวันเจอกับโมฮัมเหม็ดไทเกอร์มวยไทยในพิกัด 143 ปอนด์พรพิทักษ์นักมวยจากอุบลซ้อมสจรุวันอายุ 18 สูง 183 เป็นมวยรูปร่างโครงสร้างดีสูงใหญ่ยาวนะครับประเภทมวยขวาบูดุดันเปิดเกมเดินเตะขวาต่อยขวานะครับช้าหน่อยนะครับอาวุธหนักแรงแต่ช้าหน่อย แล้วก็เป็นมวยที่หน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีนะครับทำนิดทำหน่อยราคาไหลพรวดพรวดพรวดนะครับ ล่าสุดชนะคะแนนมรดกเพชรมวยเด็ด789ในศึกเพชรยินดี 24 เมษายน 68 ต่อ 152 ปอนด์แล้วก็ ชนะน็อกยกหนึ่งเฮดาเอสคานดารีนะครับในศึก RWS ต่อย 143 ปอนด์ส่วนคู่ชก โมฮัมเหม็ดไทเกอร์มวยไทย อายุ 22 อายุ 22 สูง 173 ซ้อมไทเกอร์มวยไทยเป็นมวยฝีมือดีนะครับตั้งรับจับทางเหลี่ยมเชิงดีนะครับตัวนี้เป็นมวยฝรั่งแต่เหลี่ยมเชิงดีตั้งรับจับทางดักเตะขวาต่อยขวา ตีนซ้ายหน้าดีนะครับหมัดศอกอันตรายลุ้นนับลุ้นน็อกได้ล่าสุดชนะน็อกยกหนึ่งกิ่งสังเล็กวอวันทวีในศึกเพชรยินดี 3 เมษายน 68 ต่อย 140 ปอนด์ผู้ชนะคู่นี้ผมชอบไปที่พรพิทักษ์สจารุวรรณนะครับเป็นมวยที่ราคาแข็งราคาแข็งมากทำนิดทำหน่อยราคาไหล จะชนะโมฮัมเหม็ดไทเกอร์มวยไทยครับ แล้วก็ปิดท้ายกันนะครับอีกหนึ่งคู่นะครับคู่เอกช่วง 2 น่าดูมากครับจิ๊กซอว์แอสสันปะตองเจอกับเหนือธรณี จิตเมืองนนท์คู่นี้ถ้าใครอยากดูไปดูได้ทางแอปพายทีวีจิ๊กซอนะครับนักมวยจากสุราษฎร์ซ้อม10ไทยแลนด์อายุ 20 สูง 160 เป็นมวยบู๊มวยขวานะครับอาวุธมีทุกลูกเตะขวาต่อยขวาแรงวงในปั้มตีดีมีฮึดตลอดหน้าเสือสภาพแวดล้อมดีล่าสุด ชนะคะแนนแวววาวววังพรมแล้วก็ชนะคะแนนเรียวยะเอวาสปอร์ตยิมในศึก RWS ส่วนคู่ชกเหนือธรณีจิตเมืองนนท์รุ่นพี่จากกาฬสินธุ์อายุ 26 สูง 162 ซ้อมจิตเมืองนนท์เป็นมวยซ้ายนะครับจังหวะหลักเหลี่ยมฝีมือดีเตะซ้ายต่อยซ้ายแรงนะครับวงในนะครับวงในล็อกลัดเด้งตีดีนะครับมีทุกลูกมีเหลี่ยมหักเทดีมีหมัดมีศอกเสริมหน้าเสือแข็งสภาพแวดล้อมดีเหมือนกัน ล่าสุดชนะคะแนนกำปั้นทองช5พยัคฆ์แล้วก็แพ้คะแนนสิงห์ดำเกียรติฟูเฟื่องมา คู่นี้เจอกันเป็นภาคที่ 5 นะครับผมชอบที่จิ๊กซอว์เอสสันปะตองจะชนะเหนือธรณีจิตเมืองนนท์ครับตัวคัดตัวชอบศึกเพชรยินดีนะครับชอบที่วันชนะมราชภัฏหมู่บ้านจอมบึงนะครับตัวแรกตัว 2 ชอบที่เพชรพยัคฆ์ลั่นศรีขอรภูมิแล้วก็ตัว 3 ชอบที่พรพิทักษ์สจารุวรรณขอบคุณทุกท่านสำหรับการรับฟังรับชมเจอกันใหม่คลิปหน้าสวัสดีครับ